สวัสดีค่ะ นางสาว Khwanjira Surinkaew แพทย์แผนไทยปฏิบัติการ และเป็นนจพที่ดูแลผู้พิการในหน่วยงานของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าก๊อ อำเภอแม่สรวย สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายค่ะ จำนวนคนพิการในหน่วยงานนะคะ มีทั้งหมด หนึ่ง คนค่ะ ภารกิจส่วนใหญ่ก็จะเน้นในเรื่องของการทำความสะอาดนะคะ ทำความสะอาดภายนอกและภายในอาคารค่ะ เช่น ปัดกวาดเช็ดถูล้างห้องน้ำนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของภารกิจอื่นๆค่ะ เช่นทุกวันจันทร์นะคะ จะเป็นวันคลินิกโรคเรื้อรังค่ะ คนพิการก็จะเข้ามาช่วยจัดยาตามใบสั่งยาของเจ้าหน้าที่นะคะ แล้วก็จะมีทีมเจ้าหน้าที่ช่วยตรวจเช็คข้อมูลให้ถูกต้องนะคะ ก่อนจ่ายยาให้กับคนไข้ค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของการคีย์ข้อมูลนะคะ การช่วยเหลือสนับสนุนงานอนามัยแม่และเด็กนะคะ แล้วก็งานตามภารกิจอื่นๆที่ได้รับมอบหมายค่ะ แนวทางการพัฒนาคนพิการนะคะ ทางรพสตท่าก๊อค่ะ ก็มีการส่งเสริมสนับสนุน ความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุผู้พิการ และอบรมเกี่ยวกับทักษะการช่วยเหลือชีวิตขั้นพื้นฐานให้กับผู้พิการนะคะ รวมถึงมีส่วนสนับสนุน การออมของคนพิการ และสนับสนุนเกี่ยวกับการสร้างรายได้ ให้คนพิการมีความมั่นคงขึ้นจากอาชีพเสริม และมีส่วนสนับสนุนการทำงาน ให้คนพิการทำงานร่วมกับคนในชุมชน ร่วมเป็นจิตอาสาพัฒนาชุมชน จิตอาสาในการทำงานต่างๆ เช่น การคัดแยกขยะในชุมชน การกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายเป็นต้นค่ะ ภาพรวมของคนพิการนะคะ จะเห็นได้ว่าช่วงแรกๆของการทำงาน คนพิการมีความไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยกล้าที่จะซักถามทางเจ้าหน้าที่นะคะ แต่พอระยะเวลาผ่านไปสักพักนึงค่ะ คนพิการมีการปรับตัวนะคะ แล้วก็เริ่มแสดงศักยภาพให้เห็นมากขึ้นนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยได้เพิ่มทักษะในเรื่องของการคีย์ข้อมูล การจัดเตรียมเอกสารนะคะ การเช็คสต็อกยา การจัดยานะคะ ก็พบว่าคนพิการสามารถเรียนรู้ได้รวดเร็วนะคะ และทำให้ภาระงานต่างๆของเจ้าหน้าที่ลดลง คนพิการมีความรู้มากขึ้น รู้จักแบ่งปัน เป็นทั้งผู้ให้และผู้รับที่ดี เห็นถึงคุณค่าของตัวเอง และไม่ปิดกั้นโอกาสในการพัฒนาตัวเองค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอารัญญา รุ่งอี้ เป็นผู้พิการทางการได้ยินคือความหมาย ตำแหน่งพนักงานบริการทั่วไป ปัจจุบันทำงานได้หกปีค่ะ ก่อนการจ้างงานรู้สึกน้อยใจตัวเองว่าเราคงไม่มีงานทำที่นี้เหมือนคนทั่วไป ในเมื่อเราเป็นคนพิการ เราจะเอาเงินมาจากไหนมาช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัว รู้สึกเครียดกลัวเป็นภาระของครอบครัวค่ะ แต่หลังจากที่ได้รับโครงการในการจ้างงานผู้พิการทางสังคมทำให้ตัวเองเปลี่ยนความคิดว่าเรานั้นก็มีค่า มีงานทำที่นี้ เริ่มมีเงินเก็บสามารถแบ่งเบาภาระครอบครัว มีโอกาสที่ได้ช่วยเหลือสังคม สุขภาพร่างกายและจิตใจก็ดีขึ้น หลังจากเข้าร่วมโครงการหลายๆอย่างของสมาคมสร้างเสริมโอกาสและอาชีพคนพิการไทย ขอขอบคุณบริษัทกาแฟพัดไทยจำกัดมากๆนะคะ ที่ได้มอบโอกาสให้กับดิฉันได้ทำการจ้างงานดิฉันจะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด จะขอเป็นส่วนร่วมในการแบ่งปันสิ่งที่ดีให้กับสังคมต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ